สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแจกรหัส Roblox นะครับผม map Blox Fruits นะ เวลประมาณสามร้อยนะครับผม นี่นะครับ คือผมเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่ารหัสเนี่ยคือรหัสอะไร ก็จะอยู่ในคลิป เดี๋ยวจะขึ้นให้เองนะครับ ไปดูรหัสกันเลย ผมไม่สามารถบอกได้นะครับ ว่ารหัสเนี่ยในคลิปเนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะ ทุกคนต้องดูดีๆเอาเอง เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูเลย ขอบอกก่อนนะครับทุกคนว่ารหัสนี้นะครับ เป็นรหัสที่ไม่สะอาดนะครับ โอเคเข้ามาในเกมแล้วนะครับก็กด เดี๋ยวจะให้ดูของนะครับว่ามีอะไรบ้าง กดเข้าไปเลย อ่ะโอเค เข้าจะมีเข้ามาก็จะมีประมาณนี้ ก็จะใช้ผลแสงนะครับ ครบทุก skill แล้วผลแสงครบทุก skill ก็มีไฮคีเลเวลสามร้อยหกสิบสามนะ ก็ไปปั้นต่อนะ ก็มีผลต่างๆนานามากมาย แต่ก็ไม่เยอะมากขนาดนั้น แล้วก็มี candy หกร้อยเก้าเก้าแล้วก็มีขาดำนะครับผม สาม สาม skill เงินเบลีสามแสน เอ้ยสองแสนนะครับ มีดาบแชงคูดแล้วนะครับ ก็จะบินได้อย่างนี้เลย นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ รหัสก็จะมีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ทุกคนก็ไปปั้นเอานะ โอเค แล้วก็จะมี double jump double jump นะครับ ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ ใครอยากได้ก็เอาไปเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเข้าไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะมาให้รหัสใหม่นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ รหัสฟรีเอาอะไรมาก ยังดีกว่าไปเริ่มต้นใหม่นะ ยังดีกว่าไปแบบเวลศูนย์อะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผลแสงก็บินได้ปกติ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วนะครับผม ใครเห็นรหัสก็รีบเอาไปเลยนะ เอาไปเปลี่ยนรหัสได้นะครับผม แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเข้าไม่ได้ก็แปลว่าผมดึงรหัสคืนนะครับ เพื่อที่จะเอามารีวิวสคริปต์นะครับผม บ๊ายบายครับ